เลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชค ตรงเป๊ะทุกงวด 1 เมษายน 2564
That little mouse, 'cause I'm an albatross.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ เลขเด็ดปฏิทินจีนตรงเป๊ะทุกงวดให้โชคเข้าต่อเนื่องครับ งวด 1 เมษายน 2563 จะมีเลขชุดไหนบ้างติดตามกันเลยครับสำหรับเลขเด็ดปฏิทินจีนนะครับ เพื่อนๆให้โชคตรงเป๊ะเข้าต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ890422 เลขท้าย 2 ตัว 19 นะครับสำหรับเลขเด็ดปฏิทินจีนงวด 16 มีนาคม 2564 นั้นเข้าตรงเป๊ะเลยนะครับ 422 กับ 1991 ตรงเป๊ะ 3 ตัว 2 ตัวนะครับสำหรับงวดที่จะถึงนี้นะครับ ต้องมาแต่วันนะครับ ก่อนหวยอั้นก่อนเจ้าจะอั้นนะครับ สำหรับงวดวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับ ชุดเลขปฏิทินจีนนั้น ดูง่ายๆนะครับ ตัวเลขน้อยนะครับ ทำให้ง่ายต่อการซื้อหานะครับ ให้โชคลาภต่อเนื่อง ตรงเป๊ะเข้าทุกงวดนะครับ นี่แหละครับ งวดวันที่ 16 นี่นะครับ ชุดตัวเลขแบบนี้แหละครับ 422 กับ 1991 เข้าทั้งหมดนะครับสำหรับงวด 1 เมษายนนี้นะครับ จะเห็นชุดเลขนะครับ 6 7 8 9 นี่แหละครับ 1 เมษายน 2564 หวยปฏิทินจีนให้โชคชุดนี้แหละครับ รีบดูนะครับ ตรงเป๊ะทุกงวดปฏิทินจีนให้โชคเข้าต่อเนื่องสำหรับชุดเลข 6 7 8 9 นะครับ พิสูจน์ทุกความแม่นนะครับ งวด 1 เมษายน 2564 นี้แหละครับ เลขปฏิทินจีนตรงกันนะครับ หลายสำนักนี่ขยายชัดๆนะครับ ตัดเลข 4 กับเลข 2 ออกนะครับ ก็จะเหลือชุดเลข 6 7 8 9 นะครับ ชุดนี้เลขมาสูงนี่แหละครับ ตรงกันครับ 6 7 8 9 ตัดที่ออกไปแล้วนะครับ 4 กับ 2 ออกนะครับ 4 2 2 ตัดออกไปเหลือชุดเลขตรงกันเลยครับ เลขปฏิทินจีนงวด 1 เมษายน 2564 นะครับ ชุดตัวเลข 6 7 8 9 ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะครับว่าจับคู่กันแล้วนะครับ จะได้เลขเด็ดชุดตัวไหนกันบ้างนะครับ เข้าตรงเป๊ะทุกงวดนะครับ นี่แหละครับจับชุดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ 6 7 7 6 6 8 8 6 6 9 9 6 นะครับ 7 8 8 7 7 9 9 7 แล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับ 8 9 9 8 นี่นะครับ งวดนี้น่าจะมาสูงนะครับ เลขเด็ดปฏิทินจีน มาแต่วันมาแต่เนิ่นๆ เพื่อให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ร่ำรวยกันต่อเนื่องรีบซื้อรีบหานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ อย่าลืมเลขเบิ้ลตัวมันเองด้วยนะครับสำหรับเลขเบิ้ลอาจจะมาอีกสักงวดนะครับ เลขเบิ้ลตัวมันเองอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินร่ำรวยเฮงเฮงโชคลาภมีเงินมีทองใช้กันนะครับ สุขภาพแข็งแรงสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณครับ สวัสดีครับร่ำรวย